คันนี้รอยเกิดเหตุระเบิดก็นะครับยางเนี่ยครับระเบิด แล้วก็เสียหลักครับเนี่ยครับแต่ กลางกันพอทุกคนแล้วครับจากจุดที่ระเบิดนะครับ ไปถึงนู้นก็ไปพลิกคว่ำ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแจ้งว่าครับก็ถือว่าโชคดีครับ ก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย กับอุบัติเหตุล่าสุดครับ
โอ้ยเบอร์ดี้มา
รถพลิกคว่ำกับเสียหลัก อีซูซุครับ
มันโอ้มันเวว่ะ
หมายเลข กพ 5640สงขลาครับ กับพลิกตะแคงครับ เหตุล้อระเบิดด้วยครับ นะครับ ล้อระเบิดที่เล่นกันเลยนะครับ นี่บริเวณหน้าบ้านอดีต ของสส.มาโนชครับ ตรงหมู่ที่ 16ครับ ทุ่งปรังนครศรีธรรมราชครับ ยางระเบิดครับ ถนนสายสุราษฎร์นครศรีครับฝั่งขาเข้านะครับไปนครศรีธรรมราชขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยครับช่วงเกิดอุบัติเหตุช่วงนี้นะครับ ที่หมู่ที่ 6 อำเภอสิชล นครศรีธรรมราชครับ แต่ครับหรือว่า บ้านของ ท่านรัฐมนตรีพิมพ์พัตรา วิชัยกุลครับรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมครับ เป็นรถตู้ครับ ที่บรรทุก กับพวกเครื่องปรุงนะครับ เครื่องครัวเครื่องปรุงครับจำพวกเครื่องปรุงอาหารนี่ครับ วีระ ด้วงใสครับรายงานสดจากจุดที่เกิดเหตุ หมู่ที่ 16 ตำบลทุ่งปรัง อำเภอสิชล นครศรีธรรมราชครับ